มาเลยโควิด
สวัสดี
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะพาไปสัมภาษณ์เพื่อนๆนะคะ ที่เรียนจบนะคะว่าจะไปต่อที่ไหนคณะอะไรสาขาอะไรนะคะ แล้วก็พูดถึงความในใจของโรงเรียนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะก็อยากจะถามว่าจะไปเรียนต่อที่ไหนสาขาอะไรคะ
ค่ะก็จะไปเรียนต่ออยู่เอ่อนครราชสีมาเอ่อมหาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ
สาขาอะไรคะ
สาขาสาธารณสุขค่ะ
ค่ะ พูดถึงสถาบันที่จะจบหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณความรู้ หก ปีที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ จบไปแล้วนะคะ ก็จะไปเรียนต่อคณะอะไรสาขาอะไรที่ไหนคะ
คณะวิทยาศาสตร์สาขาสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ
ค่ะ แล้วก็พูดถึงสถาบันที่จะจบหน่อยค่ะ
พูดถึงสถาบันที่จบ เป็นที่ที่แบบเรียนแล้วแบบมีความสุขมากค่ะ ได้เพื่อนที่ดีแล้วก็แบบได้แบบได้สิ่งแวดล้อมที่ดีค่ะอะไรอย่างนี้หลายๆอย่างค่ะสภาพแวดล้อมดีค่ะรวมๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เราจะสัมภาษณ์วิวนะคะว่ารู้สึกยังไงที่จะจบม หก คะ
รู้สึกยินดีและดีใจอย่างมากค่ะ
จบจากนี้จะไปต่อที่ไหนคะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะ คณะวิทยาศาสตร์ สาขาสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ
แล้วอยากบอกอะไรกับสถาบัน
รักและคิดถึงเพื่อนๆและคณะครูทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะนี้นะคะ เราก็อยู่กับคุณสลาต้องแห่งหกทับสามนะคะ นี่เราก็จะมาสัมภาษณ์คุณสลาต้องกันค่ะ รู้สึกไงบ้างคะที่จบม หก แล้ว
รู้สึกดีใจครับผมแล้วก็ใจหายเหมือนกันครับที่จะจบมาระยะเวลา สาม ปียังใช้ไม่คุ้มเลย เรียนออนไลน์ พระเจ้า ไม่น่าเข้ามาเลยโควิด
แล้วคุณคิดยังไงกับงานประชิมครั้งนี้ครับ
ก็อย่างน้อยก็พวกเราก็มากันครบครับผมถึงว่าถึงแม้ว่าคนอื่นอาจจะไม่ได้มาแสดงความดีใจด้วย แต่เราก็ยังอยู่กันครบครับเราอยู่กันมา สาม ปี หมายถึง สอง ปีกว่าๆนะ เพราะว่าเรียนออนไลน์
เออแล้วจะเรียนต่อที่ไหนหรือทำอะไรคะ
ผมก็เรียนต่อครับผมวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์เนี่ยใกล้
และสุดท้ายฝากถึงสถาบันที่จบมาหน่อยค่ะ
ๆหมายถึงลพบุรี
ใช่
ก็ที่นี่ก็ อ่าให้การเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายสำหรับตัวผมนะผมรู้สึกว่าผมเปลี่ยนแปลงเยอะมาก ถ้ามองจากตอนมต้นมา แล้วก็ที่นี่สอนอะไรใหม่ ๆ หลายอย่างมากๆ แล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า ดีใจที่วันนั้นตัดสินใจมาเรียนที่นี่ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะก็มาอยู่กับคนถัดไปนะคะ ก็คือคุณมอสนั่นเองค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
รู้สึกไงบ้างคะที่ได้จบม หก แล้ว
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ตัวเองสามารถผ่านอุปสรรคที่การเรียนออนไลน์แล้วก็โควิดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คิดถึงเพื่อนๆมาก ก็จบไปก็อาจจะไม่ได้เจอกันอีกก็ ถ้าคิดถึงกันก็มาหากันบ้างนะครับ
แล้วก็จบไปแล้วจะไปทำอะไรต่อหรือว่าเรียนที่ไหนคะ
เอ่อผมมีแผนไปต่อที่กรุงเทพครับ ก็อาจจะกลับมาบ้างหรือ อาจจะไม่กลับมาเลย แต่ก็อาจจะกลับมานั่นแหละครับ
แล้วสุดท้ายก็อยากจะให้คุณมอสฝากถึงสถาบันที่จบมาหน่อยค่ะ
อ่าสถาบันนี้ก็สำหรับผมก็ค่อนข้างดีนิดนึงนะครับ คือสอนอะไรหลายๆอย่างให้กับให้กับผมก็คือ มีหลาย ๆ อย่างที่ผมไม่รู้ก็สามารถรู้ได้ด้วยตัวเองครับ
ค่ะงั้นก็ขอขอบคุณคุณมอสที่ให้สัมภาษณ์วันนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับคุณตองนะคะ รู้สึกไงบ้างคะที่ได้จบม หก แล้ว
รู้สึกว่าคิดถึงเพื่อนไม่อยากจบ อยากอยู่กับเพื่อนไปนาน
แล้วก็จบไปแล้วจะไปทำอะไรต่อหรือว่าเรียนที่ไหนคะ
ๆเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
เรียนต่อคณะอะไรคะ
คณะรัฐศาสตร์สาขาการเมืองการปกครอง
อ๋อ นักการเมืองนะคะนี่อ๋อใช่ไหม
กูสอบประหลัด
และสุดท้ายอยากจะให้คุณตองบอกถึงสถาบันที่จะจบไปแล้วนะคะ
ไปมาที่คุณเนาะกันเลยนะคะเพนวันค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะที่จบม หกไปในปีนี้
ค่ะก็รู้สึกใจหายบ้างแล้วก็ดีใจเหมือนกันค่ะ สมอง
ต่อมหาลัยอะไรคะ
อ๋อก็ ตอนนี้ก็ติดอยู่หนึ่งมหาลัยค่ะ สมองมีน้อยก็เลยติดอยู่หนึ่งมหาลัยเอ่อเรียนอยู่เวสเทิร์นบุรีรัมย์ค่ะ
ฝากบอกเพื่อนๆว่าอะไรคะ
คิดถึงค่ะ
สั้นๆนะคะไปค่ะมาที่มาต่อที่คนต่อไปเลยนะคะ ก็คือน้องแพมของเรานะคะก็คือยังไงบ้างคะที่จบม หก แล้ว
ก็รู้สึกใจหายเหมือนกันค่ะ ที่จะไม่ได้เจอเพื่อนๆแล้ว
แล้วก็มีแผนที่จะไปมหาลัยอะไรคะ
มหาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะ
สาขาอะไรคะ
สาขาอุตสาหกรรมเอ้ยคณะอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมสาขาเซรามิกค่ะ
ฝากบอกเพื่อนๆว่าพูดอะไรคะ
ก็คิดถึงเพื่อนๆนะ ไว้มีโอกาสจะมาเจอกันใหม่
ไปค่ะ
คนต่อไปนะคะ เราก็จะมาสัมภาษณ์ป๊อปนะคะ ว่ารู้สึกยังไงที่จะจบ
รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่ากว่ามันจะจบ
เรียนต่อที่ไหนคะ
เรียนต่อมหาลัยราชภัฏบุรีรัมย์
คณะอะไรคะ
คณะวิทยาการจัดการค่ะ
สาขาอะไร
สาขาเศรษฐศาสตร์ธุรกิจการค้า
รู้สึกยังไงอยากบอกอะไรเกี่ยวกับโรงเรียนนี้คะ
อยากบอกว่าจบไปก็คงจะรักและคิดถึงโรงเรียนทั้งครูแล้วก็เพื่อนๆนะคะ
ค่ะก็ขอบคุณค่ะทำงานในโรงงานเฮ้ยมึงกูตอบไม่ถูกอีหายากจัง
กูจะไหว้ทำไมล่ะอีเน่
สองสาม